คนวันนี้เราจะไปล่าผีกัน อย่างแรกเราต้องแต่งตัวให้เข้ากับผีก่อน ไม่งั้นมันจะว่าเราว่าเราไม่ใช่ผี ชุดมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคะทุกคน โอ้ย เราจะแต่งเป็นนางเสือดาว มันจะได้เห็นเราเป็นผีเสือสมิง เรางงมากอันไหนรองเท้ามัน อันนี้สินะ เราจะไปล่าผี โดยที่เราจะเล่น คนเดียวด้วย ว้ายไม่กลัว มาเราเข้ามาในแมปกันแล้ว เราจะไปล่าผี ใช่ เราพูดอะไร มาดูกันว่าผีที่เราจะเจอ เป็นผีอะไร นี่นะคะ เราเจอผีมาค่ะเรามากับเพื่อนๆ เราซื้อของไม่ได้ไหนเอาว่ามาแล้วอ่ะ เรา จะไป ล่าผีกับเพื่อน เห็นไหมคะทุกคน ได้ยินเสียงมันร้องไหมมันคือผีกระโอ้งนะคะ โอ้ยไม่ค่ะผีกระหังนะคะ มันคือผีกระหัง
ไม่มีผีกระหังเลยผีกระสือ
นั่นแหละนั่นแหละ
ล้าน
ลงไปไอ เอา
เราเป็นฝึกจะเป็นล้านอะไรเป็นฝึก
เราไปคนเดียวเราก็ไหวถ้าไปกับเพื่อนเราไม่ไหว เพราะเพื่อนน้องช่วย
บางที
เราตายแล้วทุกคน เราต้องดูเพื่อน มาดูกันว่าเพื่อนเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อนเราแรงแดงซะด้วย อีกคนก็แรงเพชร สรุปว่าตายยกตี นายกตี นายกตี ต่อไป เราจะซื้อปืน นี่นะคะมาดูกันว่าเราจะชนะหรือไม่ ถ้าเราชนะ พูดมาก มาค่ะ มาดูกันว่าเราจะชนะมัน โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ เรางงไปหมดแล้วว่าเราจะต้องไปไหนอะโอ้ย เอาล่ะทุกคน เอาย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
ขอไอซ์วอลหน่อย
เพื่อน
ช่วยด้วย
เราตายอีกแล้วค่ะทุกคน
ไป แล้วถ้าเพื่อนคนนี้ที่ตายและชุบอยู่
เราคงจะต้องรอเพื่อนนะคะ ไม่รู้ว่า ตายยกไปอีกแล้ว
ตายยกไป ไม่รู้ผี แปลกแน่
ต่อไป เราจะซื้อ นี่ นะคะทุกคนเราจะไปทางนี้บ้างนะ เราอะ ตอนแรกเราวางแผนกันว่าจะมาล่าผีแต่ที่ไหนได้โดนผีล่า <laughs> ตายยกตี้เลยผีมันต้องตายไม่ใช่เหรอนะ
ใช่
อาจจะเล่นไก่หน่อยนะคะอีกคน โทษค่ะ ไปทุกคน เหมือนว่าเรา อยู่ในน้ำด้วย
ผีกระสือ
ทุกคนเราเจอผีกระสือ
กระสือไม่ทำร้ายเราอะ
อุ้ยเรามาเจอผีคนด้วยค่ะทุกคน เรามาเจอผีคนด้วย
นะคะทุกคนที่นี้ความเห็นนะคะแน่นอนเลย
ต่อไปเราจะซื้อที่อัปเดต
ไปตรงนั้น
นี่ อัพให้หมดเลยค่ะ จากนั้นซื้อก่อนเพื่อป้องกันการงัดหัวด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มีแต่คนงัดเก่งมาก เป็นอะไร มึงเป็นอะไร เอาล่ะทุกคน
ใ
ทำไม
ครที่ได้รับ
เราจะไปกับเพื่อนนะคะ
เจอนะ
มาดูกันว่าเพื่อนจะสามารถทำให้เรานะ
เจอ
ถึงเพื่อนเลยตั้งสักตำ
ไม่โดนผี
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นไปตรงนั้นยิงผีกระสือไปตรงนั้น
นี่ เจอก็
ผีกระสือต้องช่วยเรา
ยิงผีกระสือไปตรงนั้น
ก็ตื่น
ยังไงผี
ยิงก็ตื้อดิ
คนไม่ยิงผีแต่ผียังไม่ยิงคน ทำไมยิงผีกระสือไม่ได้
เอา ไปเจอนะ จะเปิด ก็จะพาไปโรงหนัง บ้าน ไปเจอบ้านป้าติ๊กนะโรงหนังอะใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่จะรอสัตว์ไปเลยก็ได้ไป เอาบัตรไปด้วย
น่าไปอ่ะ
แล้วบัตร
ไปแปลกๆมาก เราห้ามอ้าปากแต่ เรา โง่ ไม่ได้ตัด เพี้ยวขาอย่างนี้นี่ เย้
เอามือมา
ใครโตท่า โต เอาล่ะทุกคนเราจะไปเล่นกันอีกรอบนึงนะคะแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเสื้อกันก่อนมันเห็นเราเป็นนางเสือดาวผีสิงมันก็เลยกลัวเราจนกระทั่งมันทำเราตายหาเลยค่ะทุกคน
ใช่ เพื่อนนี่แหละ
ฮะ
เพื่อนมันเพื่อนนี่แหละ
ใช่มัน เราจะเปลี่ยนเป็นอมวย ไม่ใช่อมวยจริงๆหรอกนะคะ
นี่เอานางโลก
เรา มีใครไม่รู้มากัดผมเรา เราไปเริ่มเล่นกันเลย ถ่ายคลิปอยู่นะเว้ย มาดูกันค่ะว่า เราจะล่าผีได้หรือผีจะล่าเรา อ๋อตอนนี้มีผีตัวหนึ่งมานั่งข้างเรานะคะ ผีมันกัดหัวเราค่ะ มันเป็นผีกัดหางมั้งคะทุกคนมันกัดผม แล้วมันก็มากัดเสื้อเราค่ะ <laughs>
แต่เชื่อผีจริงๆ
เราจะไปล่าผีกันที่ริมน้ำ
นี่ไงผี
ฉันไม่ใช่ผีค่ะ
ผี
ทางของเราเรามีทางเป็น เนี่ยทุกคน
ไปตรงนั้น
รีบ
ตามมา
เราคงจะต้อง
ตามมา
จัดการผีไปทีละตัวแล้วนะคะทุกคน อย่าสนเรื่องตุ๊กกาตุยตุ๊กกะ
ไปตรงนั้น
มันมีคนหนึ่งในตี้เรานะคะที่คนที่ชอบแอบปาก
ไม่ขาดสักที พี่นี้เป็นผมกัน
มากเลย ตอนนี้เราไม่รู้ว่าผีตัวนั้นมันอยู่ไหนนะคะ เราหาไม่เจอเลยวงมันอาจจะบีบก่อน ไปแล้ว ไม่ต้องมาถ่ายคลิปนั้นแล้วออกจากบ้านนะ มันมีผีกระหังนี่แหละค่ะทุกคนมันชอบกินผมเรามันชื่อกระหังค่ะทุกคนมันว่าเราเรียกผีมันไม่ชื่อเบลค่ะมันชื่อกระหังค่ะไอ้กระหัง
กระหังยิงไม่ได้
มันชื่อกระหังค่ะทุกคน
แต่กระหัง
ไอ้กระหัง
ปีหัก
ตอนนี้เราก็ชนะแบบงงๆนะคะไม่ได้ช่วยเพื่อนสักครั้งเลย <laughs> อ้าว ไม่ได้ช่วยเพื่อนแล้วกูอยู่อันดับหนึ่ง ไปไม่ได้ไง มันก็คือเอาเสียงนะ เออรู้ ไปกันเลย
ไปกันเลย
วันนี้เราออกมาล่าผีกันตั้งแต่ดึกๆเลยนะคะ
อันนี้เช้าแล้วไม่ใช่ดึก
หมายถึงในเกมอะมืดแต่ในชีวิตจริงยังเช้าสดใสได้เลยนะคะ
อันนี้ค่ะใช่ระบายสี ระบายสีบ้าน
ผู้คำหยาบขอโทษ ตอนนี้เราไม่รู้กันว่า
ดู ไอ้เนี่ย
โอ้ย เจ้านี่ไหม เรายังไม่รู้เลยค่ะว่าไอหมอนั่นน่ะมันแอบอยู่ไหน เราเลยจะต้องบุก แล้วก็
เจอเรื่องสามมิติ พวกเราคือเรื่องสามมิติ
อุ้ยเสียง
เสียงคนหัวเราะ
น่ากลัวมาก แต่เรา
สวัสดี
ไม่รู้ โอ้ย
ขอกระสุนหน่อย ไปตรงนั้น
อะไรคะอ้าว ชนะเฉย
ผีหน้าดำ
เอาค่ะทุกคนตอนนี้
ไอเด็ก
เพื่อน
เพื่อนใคร
โอ้ยมากลัด
ที่บักกันร้อนหัว
เบล ไม่ค่ะไม่ใช่เบลค่ะไอ้กระหัง
แต่ที่ว่าผีกระสือ ผีกระสือไม่ใช่
ไม่ ดีอาลูใจ เรา อาแม่ หนู แม่หนูกลัวพระแม่ หนูไปทำบาปมาเยอะมันแม่หนูไปทำบาปมาเยอะพระมันจะลงโทษหนูแม่หนูกลัวพระ ไม่เอานะแม่หนูขอไปไหว้วัดนะพระมันจะลงโทษ โอ้โทษค่ะ จบไปเพียงเท่านี้นะคะใครอยากให้เราไปเล่นล่าผีเดียวน้ำและแต่งตัวอะจงจงจงก็บอกกันได้นะคะบ๊ายบาย